ลองเคส iPhone สิบห้า Pro Max ก่อนเปิดตัวก่อนใครเลยนะครับผม มันแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงได้บ้าง iPhone สิบสี่ Pro Max ใส่ด้วยกันเนี่ย มันจะพอดีและใส่ได้ไหมนะครับผม คลิปนี้มาดูกันทุกคน และนี่ก็คือเคสนะครับผมของ iPhone สิบห้า Pro ที่ทางอาตี๋รีวิวนะครับผมได้มาจากผู้ผลิตเคสนะฮะก่อนใครนะครับ อันนี้คือก่อนเปิดตัวเลยนะ ซึ่งเราได้มานะครับก็เลยอยากจะมาลองพร้อมกับทุกๆคนว่าเฮ้ย เคสของ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยมันบ่งบอกอะไรยังไงว่ารุ่นใหม่มันมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมไหมใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า เออ แล้วบางคนบอก เฮ้ยพี่ รู้ได้ไงว่าเป็นตัวของเคส iPhone สิบห้า Pro Max แน่นอนนอกจากที่ทางผู้ผลิตเคสนะครับผมเขาก็ได้บอกเรามาแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่ตัวเคสนี้นะครับทำให้เราเห็นความแตกต่างอย่างแรกเลยก็คือตัวนี้ตัวของปุ่มนะครับ Action Button เออจากปกติปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นรูเว้าเข้าไปให้เราสามารถเอานิ้วเราไปกดเปิดปิดสวิตช์นะฮะไซเรนได้แต่รอบนี้เป็นปุ่ม Action Button เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะด้านบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเคสตัวนี้เป็นเคสที่จะใช้คู่กับ iPhone สิบห้า Pro Max อย่างแน่นอนนะครับผมและผู้ผลิตเคสเขาก็ทำออกมาส่งให้อาตี๋รีวิวก่อนเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเคส iPhone สิบสี่ Pro Max ตรงไหนได้บ้างนะครับอย่างแรกก็อย่างที่บอกไปจากรูที่เอาไว้ให้นิ้วเราเนี่ยเปิดปิดสวิตช์นะครับกลายเป็นปุ่ม Action Button เรียบร้อยแล้วเป็นปุ่มแบบนี้นะครับถ้ามองโดยรวมหลาย ๆ อย่างนะครับทั้งตำแหน่งของปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง หรือปุ่ม power ก็ตามนะครับมีการวางที่ใกล้เคียงกันมาก ๆ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับอันนี้คือเคสของ iPhone สิบสี่ Pro Max นะอ่าอันนี้คือเคสของ iPhone สิบห้า Pro Max นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อันนี้คือ iPhone สิบสี่ Pro Max สี Deep Purple เดี๋ยวใส่กับเคส iPhone สิบสี่ Pro Max ให้ดูว่ามันใส่ได้จริง ๆ พอดีพอดีนะ อันนี้คือเคสของ iPhone สิบสี่ Pro Max จริง ๆ นะครับปึ๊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 บซึ่งก็แน่นอนใส่ได้นะครับสบายมาก และแบบนี้ iPhone สิบห้า Pro Max ของเคสตรงนี้เนี่ย ถ้าเอาเคสตรงนี้มาใส่กับ iPhone สิบสี่ Pro Max มันจะได้ไหม มันจะพอดีหรือเปล่า มา เดี๋ยวลองกันนะครับปึ๊บ ใส่ไม่ลง ถึงจะพยายามยัดไปจริง ๆ นะครับ มันจะมีการเผยอของตัวเครื่องออกมาอย่างชัดเจนนะครับ เด้งขึ้นมาชัดเจนเลยนะฮะนั่นก็แปลว่าตัวเครื่องของ สิบห้า Pro Max กับ สิบสี่ Pro Max มันไม่เท่ากัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสบ่งบอกให้แล้วนะครับผมว่า iPhone สิบห้า Pro Max ตามข่าวลือที่ตี๋ไอได้สรุปไปนะครับ บอกว่า iPhone สิบห้า Pro Max จะมีขนาดเครื่องนะครับ ตัวเครื่องที่บางลงนะครับผมไอตัวขอบเครื่องที่เราเห็นกันตรงนี้นะ มันจะบางลงไปอีกนะครับ บางลงทั้งด้านบนด้านล่างด้านข้างนะครับทำให้ iPhone สิบสี่ Pro Max ยัดลงไปในเคสของ สิบห้า Pro Max ไม่ได้เพราะ สิบสี่ Pro Max มันใหญ่กว่านั่นเอง เออ อันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเจน และก็อีกหนึ่งอย่างแน่นอนรอบนี้ Action Button มา แน่ๆอยู่แล้วนะครับซึ่งขนาดตัวกล้องถ้าลองยัดเข้าไปอีกสมมตินะลองยัดเข้าไปในฝั่งของตัวกล้องถือว่าตัวกล้องใส่ได้พอดิบพอดีเลยนะฮะอันนี้คือตัวกล้องคือขนาดเท่าเดิมนะฮะในรูของตัวกล้องนะขนาดเท่าเดิมเลยเพราะฉะนั้นอาจจะบ่งบอกว่าตัวของ สิบห้า Pro Max กล้องอาจจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใส่ตัวของ Periscope เข้ามาอาจจะต้องมีการเสริมพื้นที่ให้มันขยับออกมาอาจจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ากล้อง Periscope มันต้องมีการวางแนวนอนหรืออะไรต่างๆเสริมเข้ามาด้วยนะครับผมอาจจะทำให้ฐานกล้องใหญ่แต่ตรงนี้คือฐานกล้องพอดีกันนะครับพอดีพอดีเลยลงเป๊ะเลยแต่แค่ตัวเครื่องมันลงไม่เป๊ะแค่นั้นเองนะครับเอออาจจะบ่งบอกว่ารอบนี้ตัวของ Periscope อาจจะยังไม่มาในตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max หรือเปล่าเออนะอันนี้ถือว่ามาลองแบบด่วนๆและเป็นเคสของ iPhone สิบห้า จริงๆนะจ๊ะเออบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นนะครับเอาเคส iPhone สิบสี่ ไปใช้คู่กับ iPhone สิบห้า ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้เพราะว่ามันจะขนาดใหญ่กว่าหรือเอาเคส สิบห้า Pro Max มาใส่ สิบสี่ Pro Max ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ถือว่ามาอัปเดตด่วนๆก่อนเปิดตัวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนใครเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงตอนเปิดตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีตอนได้เครื่องเดี๋ยวเรามาจับมาใส่มาทดสอบหลายๆอย่างจัดเต็มกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับฝากรอติดตามกันด้วยนะฮะในคืนที่สองตรงนี้ข้ามไปเช้าวันที่ สิบสาม นะครับเดี๋ยวมีการอัปเดตลงคลิปอีกเรื่อยๆแน่นอนรวมไปถึงนะครับผมพูดคุยกันสดดูงานเปิดตัวกันสดๆนะฮะในฝั่งของ TikTok นะครับอาตี๋รีวิวเป็นการไลฟ์สดพี่ตี๋โอก็จะมาเล่าแล้วก็บรรยายให้ฟังกันสดๆเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะในช่วงเวลาตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับอ่ะโอเคถือว่าอัปเดตฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ใครหลายๆคนได้ดูกันด้วยว่าจริงๆแล้วเคสสิบห้ามันบ่งบอกข้อแตกต่างกับ iPhone สิบสี่ Pro Max สิบห้า Pro Max ได้ยังไงบ้างคลิปนี้มาอัปเดตให้รวดเร็วเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับเฮ้ยนี่แหละเคสสิบห้า Pro Max